เปิดภาพหาชมยาก ท่านอ้วน ท่านโอน ท่านอ๋อง และท่านอิง เปิดประวัติท่านชายวัชรเรศ วิวัชรวงศ์หรือท่านอ้น พระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชพระมหาราชบรมนาถบพิตร ปัจจุบันทรงพำนักอยู่ณประเทศสหรัฐอเมริกา เนื่องในโอกาสสำคัญหลังจากที่ท่านอ้นเสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรกพร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้ทางทีมงานจึงถือโอกาสชวนทุกท่านมาอ่านประวัติของท่านชาย พระโอรสองค์ที่สองในหลวงรัชกาลที่ 10 ฉะนั้นใครพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกันค่ะ ประวัติท่านอ้น ท่านชายวัชรเรศ วิวัชรวงศ์หรือท่านอ้นประสูติเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2524 เป็นพระราชโอรสองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวิวัชรวงศ์ ทรงเป็นพระเชษฐาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเป็นพระราชนัดดาพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อแรกประสูติท่านอ้นมีพระยศที่หม่อมเจ้า พระนามว่าหม่อมเจ้าวัชรเรศ มหิดล มีพระโสธรเชษฐาและกนิษฐารวม 4 องค์ ได้แก่ จุฑาวัชระ วิวัชรวงศ์ จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ วัชรวี วิวัชรวงศ์ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ท่านชายอ้นทรงศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลจุฬา จากนั้นศึกษาต่อที่โรงเรียนจิตรลดา จนกระทั่งช่วงเวลาที่บินไปพำนักที่สหรัฐ ทรงศึกษาต่อที่ Trinity Preparatory School ประเทศสหรัฐอเมริกาในระดับปริญญาตรี ท่านอ้นทรงสำเร็จการศึกษาในสาขานิเทศศาสตร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา และทรงศึกษาต่อในระดับปริญญาโทในสาขานิติศาสตร์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันท่านชายวัชรเรศทรงงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายบริษัทแมนนี่แอนด์กอร์ดอน โดยทรงพำนักอยู่กับพระมารดาและพระเชษฐาและพระอนุชา ณ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา